Toyota Commuter ตอนนี้คอยเย็นหลังรั่ว คอยเย็นหลังรั่ว คอยเย็นหน้าเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนคอยเย็นหน้าไปแล้วก็ มาเจอคอยหลังรั่วอีก อ่า เย็นหลังรั่วครับรั่วเนี่ยรั่วออกนี่ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย เดี๋ยวให้ดูสภาพมันเนี่ยรั่วแน่นอนเลยเนี่ย นี่สภาพนี้รั่วแน่นอนไม่เช็ครั่วแล้วไปเช็ครั่วแล้ว อ่าให้ดู ภาพเฉยๆครับ อันนี้ก็ ตันตันตัน สกปรกมาก คอยเย็นหลังรั่ว Commuter ใส่คอยเข้าไปแล้วนะครับใส่คอยไปแล้วใส่พัดลมไปแล้ว ลมมันทางนี้ อันนี้ก็จะหมุนทางนี้ อันนี้ก็จะ มันก็จะพอดี ประกอบเข้าไปเข้าที่เข้าทางแล้วใส่คอยเย็นเข้าไปแล้ว คอยเย็นทองแดง <coughs> คอยเย็นทองแดงครับที่ใส่ ใส่ไปก็ใช้จนลืมนะทีนี้ ใช้ได้อีกยี่สิบปีก็มีปัญหาทีนี้คอยทองแดง อันนี้ก็ประกอบเข้าที่เข้าทางนะครับประกอบเข้าที่เข้าทางแล้ว อันนี้เคยเปลี่ยนตู้หน้าไปแล้วเป็นคอยเย็นหน้าไปแล้ว นี่คอยเย็นหลังมารั่วอีกอันนี้ใส่ทองแดงอันนี้ใส่ทองแดงก็ใช้ อีกนานที่ใช้อีกนานลืมเลยใช้จนลืม อ่าสิบปียี่สิบปีสบายทองแดง อ่าต่อไปก็บำรุงรักษาดูแลความสะอาดเอาฮะ อย่ามันสกปรกพวกฝุ่น อ่าภายในห้องโดยสารเนี่ยให้มันสกปรก คอยทองแดงมันก็จะใช้ได้นาน มันจะไม่สกปรก Commuter อันนี้อุณหภูมิก็ได้ได้สิบสี่องศาแล้ว ข้างหน้าเท่าไหร่แล้ว เอ้ยข้างหน้า ข้างหน้าห้าองศา ข้างหน้าห้าจุด ห้าจุดห้าองศาข้างหน้าเป็นคอยอลูมิเนียมมันจะเย็นกว่า ทองแดงนะทองแดงก็เย็นช้าหน่อยแต่เวลาเย็นก็เย็นนาน เย็นดีแต่พูดถึงว่าข้างหลังเย็นไหมโอเคโอเคครับ เย็นดี ทองแดงมันจะได้ทนเย็นช้าหน่อย สิบสี่จุดเก้าขณะนี้ ห้องโดยสารกว้าง